ต้องใจขึ้นไม่ถึงนะ เงียบแต่เนอะ แดงเงียบมันกระดิ่งหน่อยเป็นบ่ ต้นไม้ไม่กระดิ่งหน่อย กลมไปนิดหน่อยเลยนะ
นะปลาข้อใหญ่บ่
ปล่อยมาน้ำหนัก ลอยมาน้ำหนัก นิดหน่อย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยอยู่เว้ย
โอ้ แน่นอนเดี๋ยวว่า
มาแล้วครับ
จากของผู้ใดบ่
ปวดหัวเนี่ยปวด
หาที่ก่อน
ตอนนี้กำลังถ่ายทำ
มันปวดขึ้นบ่
วิดีโอครับ นี่นะครับผู้หมานครับ มาสามคนมาสี่คนครับเรามาทีหลังเราจะบอกจะออกปลาครับ
ไม่2 วันก็3 วันใช่ไหม
เอาไป
ไม่วัน กระสังกระสัง <laughs> ตอนนี้กำลัง ทำช่อง YouTube นะครับลงช่อง YouTube <laughs> เดี๋ยวนะ
ด้วยเหรอ
โอ้แน่นอนเถอะว่า
แน่นอนแน่นอน
ใส่เสื้อสีไหนเมื่อกี้
นี่ครับ งานใช้เสือสีแดงเนาะมา
เอาคู่ถังนึงก็พอแล้วโซ่หอดแรงนี่
ครับมืออาชีพครับ คันเราบ่มา บ่หมานแถบป่าหมดนี่
โอ้ย
แหมตกฟังหมดเลยครับ
เอาฟังกับฟัง
เอาฟังกับฟังหมานคือเก่าหั่นละ ผู้หมาน
วันแห้งหมด
หมานบ่หมานน่ะขึ้นอยู่ผู้ปั้นเหยื่อคือกันเด้อครับตัวนี้ครับ
เกี่ยวดอก
เอาโอ้
ให้เราไว้เกือบเต็ม
นั่นล่ะคนมักหอยซั่นล่ะ
คนมักหอย คนมักหอย คนมักหอย
เดี๋ยวสิส่งให้เด้คันบ่ได้เมียได้ยินเมียทุบโทรศัพท์ถิ่มเนี่ย
โอ้ยปวดโพดว่าผมโพดแล้วเจ้าโพดก็ผมอีกอยู่เดียว
โอ้ยแล้วว่าเดี๋ยวสิส่งคลิปให้
เอาใส่แก้ว
เมียลักเปิดเบิ่งสิว่า
สปายแดง สิงขวดหนึ่ง ครับ น้ำแข็งถุงหนึ่ง แน่นอนปะ
แน่นอน
ยกมาลอยหนึ่ง
กูได้เงินมาเลย กูมีแต่กู
เอาน้ำอยู่นะเงินไอ้ปลากระตกประมาณน้ำเขา
ฮะ
ปลากระตกตกเบ็ดกับประมาณปลาน้ำเขา
ว่ามันยังเอา200สั่นพี่อ้วน
เนาะ ถือว่าไปซื้อปลาเนาะ
เออ
เออ
200เดี๋ยวที่เหลือเคลียร์เอง
โอ้ยคือว่าน้อยเขาป้าไปเลย
เอาหอยกับ
คนมักหอยเนาะ มักหอยกับแหเนาะ
เดี๋ยวพายอ้วนพายเรือไปเอาปลาตอง
มันจักโมงเหรอ 5 โมงบ่เนี่ย
เดี๋ยวแต่เดี๋ยวมันนัดว่าเมียผมบ่ได้ซีเรียสที่ผมบอกเขาดิ
บ่จะได้ทักบอกว่าให้มันกลับก่อนนั่นบ่ได้กลับง่าย 3 ทุ่มได้กลับนี่
นี่เขาเอิ้นขวดนาดาน
ตอนนี้เรามาบ่อปลา จระเข้น้อยนะครับ สั่งอาหารนะครับ เสียงโทรศัพท์
สิงช้างสไปน้ำแข็งหนึ่ง
ตอนนี้เราเอาทุกอย่างนะครับ ทั้งปลาทั้งหอยครับ
เดือน
เอ๊ะ
โอ้ได้อีตัวนี้ของเสียเฮานี่ไหมเอาไหมกดเอา ไหม
เอามาสแต็กยังปลาจ็อกเกอร์ที่วัด <laughs> ทุกวันวะ
ว่าได้อยู่หอย
มันไม่เพิ่นไม่เงี้ยไม่เอาข้าวกัน ถือน้ำมันบ่โดนนะ
ถือใจว่าพี่เนาะ
โอเค
มา
ถือ
ถือใจก็ถือควอดนั่นนะบัดนี้
มาที่ทุกมือมาได้อยู่
เออน่ะเฮ้ย
เดี๋ยว หลังหาย ไอ้แวะร้านเคียงเนื้อจัก ซื้อเนื้อมาจาก200นี่หนูซอยจุไว้ผม
มาสามแจก
ปวดแม่หรอกเนี่ยประมาณ
เป็นน้ำข้นเป็นน้ำเหียด้วยนี่
เอาอีกแล้ว สุดหลังไทยเอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วพี่นพ ฮอดห้องนี้มื้อเช้านี่มื้ออีก